สาเหตุที่ดึงให้จิตของเราต้องติดอยู่ในไตรภพก็มีอยู่สามไตรภพมีอยู่สามเหตุที่ดึงให้ติดอยู่ในไตรภพก็มีอยู่สาม เหตุที่ทำให้เราติดอยู่ในกามภพก็คือกามตัณหา ความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสต่างๆเหตุที่พาให้เรามาติดอยู่ในรูปภพก็คือภวตัณหา เหตุที่พาให้เรามาติดอรูปภพก็คือวิภวตัณหา เราก็ต้องละตัณหาทั้งสามนี้ เวลาเกิดกามตัณหาก็ต้องใช้ปัญญาคือไตรลักษณ์มาสอนใจว่ารูปเสียงกลิ่นรสที่เราเสพให้ความสุขกับเรานี้ไม่เที่ยง มันมีวันหมดได้พอมันหมดแล้วมันก็จะทำให้เราทุกข์ ถ้าไม่อยากจะทุกข์ก็อย่าไปเสพมัน นี่มันเป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้สั่งให้มันให้ความสุขกับเราอย่างถาวรไม่ได้มันเป็นอนัตตา ให้พิจารณาว่ากามภพการเสพรูปเสียงกลิ่นรสนี้ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ความสุขที่ได้จากการเกิดในกามภพจะต้องมีวันสิ้นสุดลง เกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ให้เห็นอย่างนี้จะได้เลิกเสพกามได้ เวลาเสพรูปฌานก็เช่นเดียวกันให้รู้ว่ารูปฌานก็เป็นของชั่วคราวได้รูปฌานแล้วเดี๋ยวก็ต้องออกจากรูปฌานมา ออกมาสู่สภาพจิตที่ปกติ ก็จะเกิดความเสียดายเกิดความไม่สบายใจขึ้นมา เช่นเดียวกับอรูปฌาน ต้องละความอยากใน การ เสพรูปฌานกับอรูปฌานลงละความอยากเสพกามรูปเสียงกลิ่นรสลงทุกครั้งที่เกิดความอยากเหล่านี้ขึ้นมา พอเห็นพอใช้ไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา พอใช้ไตรลักษณ์แล้วความอยากจะเสพก็จะหายไป เพราะไม่อยากจะไปเจอความทุกข์เวลาที่มันเสื่อมเวลาที่มันหมดนั่นเอง พอละความอยากทั้งสามนี้หมดสิ้นไปได้ จิตก็จะไม่กลับมาเกิดในไตรภพอีกต่อไป